วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดปะทะสเปอร์ณสนามเอลแลนด์โรดเวลา 18:30 น.สเปอร์ต่อ 0.5-5 มาเซโล บิเอลซากุนซือชาวอาร์เจนตินาของลีดยูไนเต็ดเกมนี้มีการปรับทัพพอสมควร หลักๆแล้วที่จะลงสนาม อินลองเมสซิเย่ยังลงเฝ้าเสา กองหลังเดียโก้ยอเรนเต้ยืนคู่กับเลียมคูเปอร์ ส่วนแนวรุกของทีมยังส่งโรดิโกโมเรโน และนำมาคู่กับกองหน้าตัวจบสกอร์อย่างแพทริกเบมฟอร์ด ส่วนแรเมสันเทรนเนอร์ชั่วคราวของไก่เดือยทองขาดไปแค่รายเดียวเท่านั้นที่เหลือยังมากันครบกัปตันทีมโอโกโยริตยังคงลงเฝ้าเสา กองหลังโทบี้อันเดอร์เวรัลยืนคู่กับเอริกไดเออร์ส่วนเกมรุกส่งแกเรตเบลผนึกกำลังกับซงเฮอร์มินส่วนหน้าเป้าไม่ใช่ใครแฮร์รี่เคน พรีเมียร์ลีกคู่หัวค่ำก็น่าสนุกแล้วลีดเจ้าบ้านล่าสุดนั้นอยู่อันดับ 11 ผลงาน 3 นัดหลังเริ่มแผ่วหลังไม่ชนะใครในเกมลีก ที่ได้เปรียบก็คือจะได้เฝ้าแค่รังเท่านั้นเองจะดวลกับไก่เดือยทองทีมเยือนที่ยังต้องการแต้มอย่างมากในการลุ้นโควต้าบอลยุโรป ซึ่งคงต้องเร่งเครื่องหากไม่ได้ไปอาจเสียแข้งตัวเก่งออกจากทีมและผลงาน 5 นัดหลังก็มีทั้งชนะเสมอและก็แพ้ ราคาบอลออกมาอยู่ที่ครึ่งลูกวัดใจกันแบบนี้ก็ไม่ง่ายซะทีเดียวเพราะลีดเองในรังก็ไม่มียอมอยู่แล้วบอลออกได้3หน้าลองไปหน่อยจะดีกว่าน่าจะแบ่งแต้มกันไหวอยู่ผลที่คาดเสมอกันไป1-1มาร์ค โรเลนเซนนักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษออกโรงแสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 35 ของฤดูกาล 2020-2021 โดยเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะเชลซี 2-0 พร้อมกับคว้าแชมป์ได้สำเร็จ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะการันตีทันทีหากชัยชนะที่เอติฮัดสเตเดียมตกเป็นของเรือใบสีฟ้าเพราะจะทำแต้มทิ้งขาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเวลานี้ลงเล่นไปแล้ว 34 เกมมี 80 คะแนนขณะที่ปีศาจแดงลงเล่นไป 33 เกมมีอยู่ 67 คะแนน ทัศนะของโรเลนเซน ลีดจะแพ้สเปอร์ 0-2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแพ้คริสตัลพาเลซ 0-1 แมนซิตี้จะชนะเชลซี 2-0 ลิเวอร์พูลจะชนะเซาแธมป์ตัน 2-0 วูฟจะแพ้ไบรตัน 0-2 แอสตันวิลล่าจะแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ด 0-2 เวสต์แฮมจะชนะเอเวอร์ตัน 2-0 อาร์เซนอลจะชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 และฟูแล่มจะแพ้เบิร์นลีย์ 0-2 โจนาธานบาร์เน็ตเอเย่นผู้ดูแลสัญญาให้กับแกเรตเบลออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วว่าลูกค้าคนสำคัญยังไม่ได้พูดคุยเรื่องอนาคตกับสเปอร์แม้แต่น้อย ขณะที่เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ก็ต้องเดินทางกลับเรอัลมาดริดตามเงื่อนไขยืมตัว จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นระหว่างผมแกเรตเบลและคนจากสโมสรสเปอร์แม้แต่ครั้งเดียว ด้วยความที่เบลไม่ได้ทำผลงานดีมากนักตลอด 5 เดือนกับทีม ผมจึงไม่รู้ว่าสเปอร์กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่หากมองอีกมุมนี่ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยเรื่องสัญญาอยู่แล้ว โฟกัสไปที่การแข่งขันก่อนน่าจะดีกว่า อย่างไรก็ตามแกเรตเบลผ่านการพิสูจน์มานานหลายปี เยอะมากจนพอจะรู้ว่าเขาคือนักฟุตบอลระดับ world class ตัวจริง แม้จะแผ่วลงไปบ้างเพราะอาการบาดเจ็บที่คอยรบกวน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง โลกรู้ ทุกคนรู้ เบลจะทำผลงานได้ดี หากมีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด และเมื่อไหร่ที่ฟอร์มเก่งกลับคืนมา ทีมจะได้ผลประโยชน์มหาศาลแน่นอน หลังจากไรอันเมสันเข้ามาเป็นกุนซือรักษาการ ผมเริ่มมองเห็นว่าเบลได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้น สำคัญคือเขามั่นใจ และกำลังสนุกกับการทำงานในทีมที่คุ้นเคยอย่างถึงที่สุด ไรอันเมสันรักษาการเฮดโค้ชของท็อตแนมฮอตสเปอร์มั่นใจศักยภาพของแกเรตเบล กองหน้าริมเส้นดีกรีอดีตแข้งค่าตัวแพงที่สุดของโลก ว่าจะสามารถระเบิดผลงานดีที่สุดออกมาช่วยต้นสังกัด คว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะทีมปรับมาเล่นเกมบุกแหลกเอาใจแล้ว แกเรตเบลถูกยืมมาจากเรอัลมาดริดทั้งฤดูกาลโดยอดีตเฮดโค้ชโชเซ่ มูรินโญ่จำกัดโอกาสลงสนามด้วยเหตุผลว่าแกเรตเบลยังไม่มีความฟิตอย่างไรก็ตามเมสันกลับมองต่างมุม ยัดลงตัวจริงใน 2 นัดหลังสุดแล้วกดไปถึง 4 ประตู นั่นทำให้กุนซือใบละอ่อนมั่นใจว่าแกเรตเบลยังเหลือของดีอีกเพียบ ไม่ใช่แค่แฮตทริกเดียวใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมล่าสุด